ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ เราไม่ใช่ ปลูกอ้อยอย่างเดียวนะครับ นี่เรามีหนูนาด้วยวันนี้นี่ จัดส่งให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าสั่งนะครับ นี่ ครับตัวอ้วนๆเลย ของเรา นี่ครับใหญ่มาก นี่ วันนี้เราจัดส่งหนูนาให้ลูกค้านะครับเพื่อนๆนี่ กำลังอ้วนเลยอ้วนมาก สมบูรณ์นี่ครับ หนูนาครับ จันทบุรีฟาร์มหนูนานะครับ เพื่อนๆอันนี้เราจะเอาไปส่งให้ลูกค้านะครับโน่นตัวนู้นตัวใหญ่มากเลยครับ นี่ ครับเพื่อนๆนี่ ที่หิวหอ ครับ นี่ครับ นี่ เราไม่ใช่ปลูกแต่อ้อยอย่างเดียวนะครับ เรามีหนูนาด้วยหนูนาด้วย ครับแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะเอาหนูไปส่งก่อนลูกค้าเราอยู่นะครับสวัสดีครับ